สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตช่วงเช้าปิดบวกนะครับ บวกมา ศูนย์จุดสี่สี่ จุดนะครับ แกว่ง sideway ไร้ปัจจัยใหม่ รอเงินเฟ้อไทยพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แคบๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ เอ็ม เอ ไอ บวกอยู่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่จุดหกสอง จุดนะครับ ส่วน Gold Spot นะครับ ก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อย่าลืมอย่างที่เราบอกนะครับ แอดมินบอกว่ามันจะไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ออนต่อดอลลาร์ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดสิบจุดเก้าหก ออนต่อดอลลาร์นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่สอง บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วน Brent Spot นั้นก็บวกขึ้นไป อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสี่หก บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ เมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็บวกอยู่ เก้าสิบจุดเก้าเก้า จุดนะครับ ก็กำลังจะทำ new high ใหม่นะครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับ ถ้าเข้าไปดูกราฟก็จะเห็นว่าเขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ สี่หมื่น จุดทีเดียวนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็รอดูกันต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเอง และก็จะ ค่อยค่อยค่อยดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ เรื่องเดิมๆก็คือเม็ดเงินมากที่สุดนะครับ เม็ดเงินมากที่สุดวันนี้นะครับ เข้าตัวหุ้นตัวใดนะครับ แล้วบวกขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นการที่เราเห็นนักลงทุนนิยมนำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นตัวนั้นๆ จะทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นมา แล้วก็สามารถที่ทำกำไรต่อไปให้กับท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้มาที่ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว BCP หรือบางจาก คอร์ปอเรชั่น นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ Buy Volume อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกสอง Sell Volume อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน หนึ่งอาทิตย์เสมอตัวนะครับ พี อี สี่จุดสามเจ็ด เท่า มี ยิว อยู่ สี่จุดเจ็ดหก มี อี พี เอส อยู่ เก้าจุดสองเจ็ด แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่ง เราก็เพิ่งซื้ออ่า เอสโซหรืออะไรเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปดูนะครับว่าจังหวะของกราฟก็คือจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ จากเดิมที่ย่อตัวลงมานะครับ เมื่อเขาย่อลงมาก็ต้องดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับ จากการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเราก็อธิบายได้ว่าขึ้นสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจว่ายังไม่สูงสุด ดีพอเขาก็จะย่อตัวลงมา แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็คือกรอบ linear regression ด้านบนสุด ก็คือทำกำไรสูงสุดในขณะนี้นั่นเองนะครับ ก็เห็นได้จากอะไรครับ อา อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น Sideway up ขึ้นมา เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นมา ราคา volume ต่างๆ ก็ Sideway up ขึ้นมานะครับ โอ บี วี นะครับ จะเห็นว่าราคากำลังกลับขึ้นไปแล้วตอนนี้ บู parabolic bar ไอ parabolic S A R ยังอยู่ด้านบนนะครับ จุดไข่ปลาเพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องทะลุขึ้นไปในวันสองวันนี้ ฉะนั้น BCP ยังคงจะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อีกครับในระยะทางอันใกล้ๆนี้นะครับ ไม่เชื่อก็ดูใน time frame time frame week นะครับว่าเขาสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่ time frame week บอกว่าตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นพุ่งลง แล้วก็จะค่อยๆ sideway ไปที่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งก็คือ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับราคาของ BCP นะครับ เห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี โอ บี วี กำลัง sideway กลับขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำกำไรระยะสั้นๆ แล้วก็ถ้าเกิดเซ็ตยังคง sideway ขึ้นไปราคาของ บี พี BCP ก็จะ sideway ขึ้นไปตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าเกี่ยวกับพลังงานทางด้านเชื้อเพลิงกำลังมานะครับ มี พี บี ซี พี แล้วก็ TOP นะครับ TOP แต่ว่าตอนนี้ก็รอแค่ปตทเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับก็คือตัว TOP นะครับ หรือไทยออยล์นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า สตางค์นะครับมี buy volume อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี sell volume อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นย่อตัวลงไปที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าณขณะนี้ราคายังคงบวกอยู่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ยังคงบวกนะครับ ไปดูจังหวะของไทยออยล์นะครับ ราคาก็กำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป หลังจากที่ย่อลงไปต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับว่าเขาล่อย่อลงมาต่ำสุดก็คือตรงนี้ มาต่ำสุดตรงนี้ เราก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ การเคลื่อนที่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ จากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด เป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เรานั้นเล่าให้ท่านฟัง แล้วก็เรียนให้ท่านเห็นว่า ราคากับเวลาถ้ามันผกผันซึ่งกันและกัน มันจะอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด ตัวสีเขียว แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดก็คือสีแดง ราคาถ้าเข้ามามันจะพุ่งขึ้นไปสูงโดยอัตโนมัติ แล้วจะกลับลงมาต่ำโดยอัตโนมัติ แล้วจะกลับขึ้นไปสูงโดยอัตโนมัติ เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่า หลักการแบบนี้มันเป็นไปได้ง่าย ๆเลยนะครับ ราคา ถ้าเกิดท่านรู้จักว่าจังหวะต่ำสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ จังหวะสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ท่านก็เล่นเป็นช่วงๆซื้อซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถ้าเกิดท่านเข้ามาชมใน channel นี้ก็ถือว่าเป็น channel พิเศษ แล้วก็ได้เห็นพบเห็น สิ่งที่เราแนะนำให้ท่านได้รับทราบ ก็ถือว่าเป็นเป็นแนวโน้มที่จะทำกำไรในอนาคตให้กับท่านนั่นเองนะครับ ก็โปรดพิจารณาแล้วก็นำไปหาจุดเข้า แล้วก็หาจุดทำกำไรนะครับ ก็เรียนท่านนักลงทุนได้รับรับทราบแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ว่าจะพูดแบบทวงบุญคุณนะครับ แต่ว่า ให้ท่านนั้นเห็นว่าจะทำกำไรที่เท่าไหร่ แล้วทำกำไรให้ได้นะครับ จากการขึ้นการลงของราคาที่อยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดสีเขียว แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดสีแดงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือไทยออยล์นะครับ ตัวที่ สอง ทั้ง สอง ตัวมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม กับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ million นะครับ มาที่ตัวที่ สาม ก็คือ บี เอช นะครับ บี เอช ก็อยู่ในกลุ่มของ Healthcare นะครับ บำรุงราษฎร์นะครับ Hospital นะครับ บำรุงราษฎร์ก็ดูเหมือนว่าเข้ามาแล้วก็ย่อตัวนะครับ ย่อตัวมา ประมาณนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นเขาพุ่งขึ้นไปตั้ง สาม บาทนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกมา สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี ยี่สิบห้าจุดหกเจ็ด เท่า มี ยิว อยู่ หนึ่งจุดเก้าเก้า มี อี พี เอส แปดจุดแปดหนึ่ง แล้วก็มีการปันผลตั้ง สามบาทสิบห้า สตางค์ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับในการที่จะถือครองบำรุงราษฎร์นะครับ เมื่อนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆ หลายที่นะครับ ทีนี้ก็ไปดูกราฟของเขานะครับบำรุงราษฎร์เป็นอย่างไรนะครับ ก็ราคาก็ตกลงมานะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปทดสอบแรงต้านทานตรงนี้นะครับ เส้น สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะพุ่งขึ้นไปทดสอบก็จะทำกำไรจากตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท จะพุ่งขึ้นไปชนที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทจุดหกหก นะครับ เราก็รอลุ้นว่าจะไปชนแล้วจะสามารถผ่านแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านพ้นพ้นขึ้นไปได้ก็ จะทำกำไรขึ้นไปที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดสามารถผ่านพ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี กำลังโค้งกลับขึ้นมาจะยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็กำลังกลับ sideway up ขึ้นมานะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นทั้งสิ้น แต่ว่า สำคัญคือ volume นะครับ volume ขายวันนี้มี volume ขายส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ ขายส่วนใหญ่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดสอง million นั่นเองนะครับสลับ volume นะครับ ตัวนี้ก็ต้องรอ volume กันต่อไปจะมีพลังสามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้หรือเปล่านะ เราก็เป็นห่วงอยู่นะครับ ก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะครับที่เล่น บี เอช นะครับ ก็สลับคนมีกระตังเท่านั้นนะ เพราะว่า ราคาหุ้น สองร้อย บาทนะครับ ต่อตัวนะครับ มาที่ตัวที่สี่นะครับ ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี วันนี้ก็ Central Retail Corporation นะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ C ซี พี จี อ่า C Central อะไรสักอย่างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ Central Retail Corporation นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ อยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับ มี buy volume อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด มี sell volume อยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานั้นลบอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกคืนขึ้นมา เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกคืนขึ้นมา สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ หนึ่งจุดห้าห้า มี อี พี เอส หนึ่งจุดสามสาม ก็มีการปันผลเพียง ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ก็เล็กน้อย แต่เพราะว่าเขามีต้นทุนที่จะต้องนำไป ใช้งาน ในการหมุนเงินสดในการสร้างคอนโดสร้างอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถัดๆไปนี้จะเป็นการทำกำไร แล้วก็มี เอฟ สี่สิบห้า พุ่งขึ้นมาก็จะทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปด้วย ไปดูกราฟกันนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างที่แอดมินได้เล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า ก็คือว่า พอหลังจากที่จบไตรมาสที่หนึ่งมีกำไรเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จบเหมือนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ราคาเปิดจนช่วงบ่ายก็จะเปิดเท่าราคาเดิมก็คือ สามสิบหก บาท แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ในวันถัดไปก็จะเป็นเช่นเดียวกันคือเปิดขึ้นมาที่ราคาล่าสุด แล้วก็ ไซด์เวย์ขึ้นไป จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ สามสิบแปด บาทนะครับ มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้าน สามสิบแปด บาท ก็ถือว่าทำกำไรขึ้นไป เห็นได้จากการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อนะครับ เมื่อสูงสุดเสร็จนะครับ ก็ ลงมาต่ำสุดนะครับ เมื่อต่ำสุดเสร็จก็พุ่งทะลุขึ้นไปเพื่อจะไปที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression อีกครั้งหนึ่ง และถ้าเกิดพุ่งผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้นะครับ ก็จะไปที่ประมาณ สี่สิบ บาท แต่ถ้าไม่สามารถพุ่งพ้นไปได้ ก็จะย่อตัวลงมากลับมาด้านล่างของกรอบ Linear Regression อีกครั้งหนึ่ง ก็เท่านี้เอง ท่านก็ดูออกแล้วก็ จดจำว่าจะทำกำไรอย่างไร ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นจังหวะทำกำไรนะครับ เราก็รอลุ้นว่าจะสามารถผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ล่าสุดนะครับมี volume เป็นสีแดง volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า million แต่ว่า อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปที่ หกสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น zero เรียบร้อย ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ วี วี ก็ยังดูเหมือนว่าจะ sideway ถึง sideway up เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้หนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้ไปราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เราก็ตาติดตามดูว่า จะมีราคาตามที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายในวันนี้เป็นตัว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  บี บี แอล นะครับ บี บี แอล ก็ทนอยู่ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถูก เอส ซี บี หรือยานแม่นะครับ เฉียดหน้าทำกำไร แล้วก็ประกาศ ปันผลตั้ง เจ็ดจุดแปดสี่ บาทนะครับ ต่อหุ้นนะครับ ต่อตัวนะครับ บี บี แอล ก็ทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยทำการตามมาติดๆนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ หกจุดห้า เท่า แล้วก็มี yield อยู่ สี่จุดเก้าสาม มี อี พี เอส ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ห้า บาทนะครับ แต่ก่อนนี้ บี บี แอล จะปันผลเยอะที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เอส ซี บี เอ็กซ์ ยานแม่ตัวใหญ่นะครับ สามารถประกาศการปันผลสยาย ข้าม เค ที บี ข้าม เค ที ซี นะครับ แล้วก็ข้ามอีกหลายตัวนะครับ คือเขาได้กำไรมโหฬารนะครับ เพราะว่าเขาบุกเบิกทางด้านการลงทุนร่วมกับ การซื้อขายเงินดิจิทัลนะครับ ก็ ตอนแรกก็จะซื้อไว้เองนะครับสำหรับ Bitkub แต่ปัด พอเอาไปเอามาเขาก็ มาทำด้วยตัวเองนะครับ โดยการ ทำเป็น InvestX นะครับ แล้วก็รับทรัพย์เต็มๆนะครับ ใครที่สามารถที่ทำได้อย่าง Bitkub แล้วก็ InvestX ก็จะสามารถ รับเงินทุนหรือรับเงินหมุนเวียนเงินสด นะครับ ในแต่ละวันนั้นก็จะเกิดประโยชน์ แล้วก็ทำกำไรได้อย่างมโหฬารนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังว่า ทำไมเขาถึงทำกำไรได้ทำไมเขาถึงจะ มีโอกาสที่จะปันผลได้เยอะขนาดนี้นะครับสำหรับยานแม่หรือ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ จริงๆในหน้านี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าเผอิญว่า เม็ดเงินต่างๆนี้เขาก็ทยอยทยอยเข้าแล้วก็วอลลุ่มต่างๆนะครับแต่ว่าหน้านี้เป็นหน้าที่มีเม็ดเงินเข้ามากที่สุดในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่าให้ท่านฟังว่าอย่างมายานแม่ถึงไม่มีนะครับแต่ว่า เขายังมีความยิ่งใหญ่อลังการที่สามารถที่จะประกาศปันผลตั้ง เจ็ดจุดแปดสี่ บาทนะครับก็ฝากไว้ให้ท่านนักทุนได้ มีไอเดียหรือฉุดกระชากความคิดของท่านออกมานะครับเผื่อว่าท่านจะมีแผนการดำเนินงานอย่างไรให้ได้กำไรมโหฬารนะครับก็ ฝากท่านไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าท่านชอบคลิปแนวนี้นะครับเราก็มีให้ท่านรับชมในทุกวันนะครับ เรา มีความคิดเห็นว่าทองมันจะต้องขึ้นไปอีกนะครับ ทองคำมันจะต้องขึ้นไปที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าเราดูแนวโน้มแล้วดู linear regression แล้วจังหวะมันจะขึ้นไปแต่ตอนช่วงจังหวะนี้มันก็จะอาจจะย่อตัวกันบ้างก่อนที่มันจะค่อยพุ่งขึ้นไปที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบเอาไว้นะครับ ยังไงก็กราบขอบคุณท่านนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ